Swa Clubcom. Hello everyone. I'm somewhere in Houston, Texas. Uh, just about to go back home after play around in Houston area. ทามตะกูเป็ดอ่มสวัสดีครับผมก็อยู่ที่เมืองวิสตันรัฐเท็กซัสก็มาเที่ยวเล่นนะก็กำลังจะกลับบ้านก็เลยจะทำคลิปไปในขณะกลับบ้านนะ สบายดินพ mm ี hmm, so mm ่น hmm. like bon ้องเนาะนี่ครับเจ้าขาอยู่ในแมงฮินสตันรัฐเท็กซัสอีละที่เป็นเมืองครับพระเจ้าอยู่มาตลอดเนาะกับริญย์เน่ยายไปใส่ก็นอยู่40กว่าปีแล้วกับกำลังจะเดินทางกลับบ้านก็เลยมาถ่ายรูปเอาทุงรัฐเท็กซัสและทุงอเมริกาเนาะเพราะว่าแต่ละรัฐ อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานี่จะมีทวงของตัวเองเนาะประมาณนี้ก็เสดคลิปไปน้ำทางนะพี่น้องเด้อก็ฟังเพลงไปน้ำเนาะอ่าแล้วก็สีไปกันนะพี่น้องเนาะปลาเออเกียมเดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็กำลังอุ่นจักรรถเนาะ กับสิ่งกับบ้านกันกับชีวิตของคนกินเบียบประมาญกับแต่ละเมื่อกับกับชอบไปแดนเนาะไปหาลินหาโวนกับประมาณนี้เนาะอ่ะอไปกัน มีก็ออกมาจากเบอมลิินแล้วเนาะกับยูถนนกับทา่าเสียนนาขัวเนาะก,กับขัวทางรถล,ละเออเพราะว่ายิมิกากับเป็นเชละที่ท่าเหลียวเห็นเนาะกับเป็นสะพานนะครับอย่าสะพานของอ่าฟิกเน่ะ ว่าฟีเดอร์อยู่ฟีเดอร์ต้องมีไฟแดงครับผมถ้าถ้าอยู่ทางสะพานนั่นนะ่ะเป็นทางด,วดนะ่วนอ่ะจะไม่มีจะมีไม่มีไฟไฟแดงไฟเขียวอะไรนะ่ะจะไม่มีไฟทราฟริกนะ่ะนะ ดีก็จะข้ามนะครับผมอย่าอย่า almost dark now ราออยนี้นมืองฮุ้นตัน,นอน่าลัดเท็กซัสสุดลับจริงจังเด้อกับล,ลินน์นี่นึงเนาะกับขี่รถกับขึ้นอยากทั้คลิปกับอะไรเหตุคลิปขึ้นมาเนาะเออราอยู่ข้ามุ้งขวายขับเจ้านี่กับสลากกับเปลนโรงงานเนาะแล้วกเบมึงใสยย่ถึงเปลี่ยนแบบอ่าลักษณะว่า

รถสบายอยู่ทางม้านเจ้านี่ไปใส่กับกันย่างทางดีละ่ะกับขับรถกับบ่มื่อยได้เนาะเพราะว่ากับสุลายขันไปเที่ยวละ่ะสมัยเป็นนุ่มนี่กับเจ้านี่ขับรถนี่นั่งเที่ยวสิบกว่าชั่วโมงอากสกว่าชั่วโมงเนาะเออทีน,นี้ก็สู่ม่ได้แล้วก็เท่าออมาหลายแล้วกับ ไปพอ,อทอจีกวรได้เนะาะแล้วดยนี้ทางเส้นนี้ข้าเจ้ากกำลังแปลงไม่เพราะว่าข้าเจ้าที่อทุบหรือว่าทำร้ายหนทั้งที่ปูมันโดนแล้วทิ่มแล้วข้าเจ้ากระสิปูใไม่เนะาะประมาณนี้แหละ ว่าข่าพระเจ้ากันยังมีโอกาสขึ้นไปฟรีเบทเือหรือว่าไปทางด่วนเือเนาะกันยังอยู่อ่าเขออื่อนฟีเดอร์ฟีเดอร์แปลว่าทางเรียบทางเรียบอ่าฟรีเวทเนาะ,ะการชีมีไฟแดงกาก็มีชีมี traffic l i ลท์เนาะ traffic l i g h ข้าพเจ้านี่ก็จะมีการสร้างคางนขึ้นอีกเนาะทางสีเหลียวเห็นกงไม้เนาะตามแคมทางด่วน,นเป็นกาข้าเจ้าก็ปลูกไว้เนาะ,นะแล้วเบื้องสร้างข้าพเจ้านี่ก็จะขึ้นไปไปทางด่วนจวเจวขั้นทางขึ้นไปท่านั้อได้เสียงเงินแต่ว่าข้าวเจ้าบริขึ้นไปเนาะ เว่าเป็นทางเสียนั้นคือบ้านเราเหรทั้งดวนเนาะเขาชิขึ้นไปให้ยังเพราะว่าทั้นข้างนี่เป็นทางทางไปขึ้นกันเนาะเออมันกาเรียบเรียบไปเพราะว่าอยอเมีกาเป็นสิข้าเจ้าชีมีทั้งดวนที่เสียนั้นเนาะคันทานอยากไปไว คลิปสันส้นๆพี่น้องเพื่อให้พี่น้องเขาได้เห็นเล็กๆน้อยๆเนอะอาะเพราะว่าดูๆข้าพเจ้าคิดแต่หนึ่ง,งเวลาขับรถไปกับเห็ดคลิปทองท่านได้เห็นเนาะประมาณนี้ ท่านอย่ใบึงไสน่าเป็นเจ้าสปลูกกไม้แลเบองขวนเจ้าจะเป็นกำแพงกำแพงที่ว่ามันมีเงินค้นเนาะถ้าว่าเงินค้นอยู่อ่าคุ้มใกล้ถนนทางแดขาเจ้าก็สเส็ดกำแพงไว้เพื่อบ่ให้มีเสยียงรบก,กวนหลเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็ไปเห็นอยู่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันอ่าส่วนหลักเจ้าสีสร้างกำแพงเวลาอ่า มีทางไปน้ำทะเลเนาะเพื่อว่าพ่าให้อ่าทะเลพัดเข้ามาเนาะพระเจ้าก็จะมีกำแพงอันนี้กระหม่อมเข้าว่าครับรเจ้าคเคยไปเที่ยวปุ่นแล้วแต่ดุนน้ำเนาะกับสองเที่ยเนาะแต่หลายๆประเทศก็ได้ไปเที่ยวอยู่ก็ไปกสตาริกาเ,เนาะ บางไปล่ลาวเมื่อกี้นี่ก็ไปเที่ยวประเทศมาเลเซีย,นยเยาานเเยาะก็ได้ไปหลายประเทศอยู่แต่ว่าเรืองนี้อยู่กับแกแล้วจิได้ไปฮอดไซเนาะอยากไปลลยมองอยู่ เนาะเออหมายก็ว่าอายุ62ปีนี่เจ้าครับเจ้าเกาะกรีฑาแล้วเออกับบริเวณเบีย้ยไม่กี่กับลายปีแล้วอ่ามันเบิงแล้วก็แม่น10กว่าปีแล้วบริเวณเบีย้ยเนาะอ่านี่กับกับเท่าไรเตอร์เพละ <c oughs> ่ะ60กว่าปีแล้วเนาะเออกับ68ปีแล้วล่ะเออแต่ว่าการ พอไปมาได้อยู่เนาะอ่ายี่นี่เจ้าก็คือชิแปลงแปลงอาทั้งฟรีเบย์เรียบร้อยแล้วก็คือชิขึ้นขึ้นเดี๋ยวหลายหลายมือมามันยังบบแล้วเดียเนะาะเทวามันนี้ขึ้นไปฟรีเบย์ได้แล้วเอ่อผมจะขึ้นทางด่วนนะครับจ้าโอ,อ้เดี๋ยวดีอ่ะ open it today's school are so close because they repair the road yeah. they try to destroy the uh, old one and they you know do the new one for the this road yeah because a heavy traffic in the regular regular day yeah. This are Bellway 8. Yeah. Because this uh street Bellway 8. Uh, they just built like, about over 10 years ago because they've been here like over 40 years. But the first they come to this country, they uh, will see this freeway yet. Yeah. Uh, from, uh, ว่าไปนะพี่น้องเนะาะครับเจ้าก็ยืนยี่โดนแล้วเออทมิตมาหอบประเทศอเมริกา่าอยู่เมืองนี้เนาอะอ่าเพินเบลเวตนี่บนมีเทืเอ่อเออบนมีเทื่อเป็นไรสร้างขึ้นกับบริษัทสุดพี่น้องการสร้างถนนทั้งอยู่อเมริกาก็สร้างเลยเลย ต่อมาก็มีถนน 99, 99้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าวบขวบถนนนี่อีกเนาะประมาณนี้ที่ท่านเห็อนขวแล้วก็เป็นมันน็นขวรถละขวทั้งสัญจรเนาะขวารถมันหลายๆการสามารถเบนอ่าเบนกูเกิลได้ว่าสินทางของเมืองเมืองสตันเนาะแทนที่ว่าแทนที่เก้านี่ถนนทางทนยังไง ดีย๋ยวนี้เป็นยังไงท่านสามารถเบิงอยูกูเกิลได้หรือว่ากูเกิลได้เออเขาจะเปิดแล้วกาิมีอ่าประมาณสี่เลนห้าเลนเนาะมีปรมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าเลนครับผมอย่า จปีใหม่อีกแล้วพี่น้องเดอ้อยังไม่ได้ไปเก็บปีใหม่อีกเตัวว่าปีใหม่นี่ก,ก็ยังสลอกกันอยู่เนาะกับมันนี่ซีเมนอยู่รัฐโอกลาโฮมาเด้อขับเจ้าก็ได้ไปเที่ยวแล้วปีไกน่นี่นะปีใหม่ลาวปีใหม่ลาวจะยังคงสลอกนะที่อเมริก,กานะจนถึงเดือนเดือนสิงหาคมนะแต่วันนี้ผมรู้แต่ผมไม่ได้ไปที่รัฐ โอกราฮาวานะ่ะจะมีบุญปีใหม่เาานะ,ะเทศกาลปีใหม่เาาที่นั่นนะแต่ว่าแต่ว่าผมไม่ได้ไปนะก็ร็ประมาณก็ประมาณก็สายเยอะนะจะไปเล่นเที่ยวบุญเทศกาลปีใหม่อ,ะอ่ะต้องแส่งเงินเยอะนะถ้าจะรถเอารถไปนะเอาอ รถเก่งไปนะ่ะก็ก็ต้องปกครองมากมก็มดไปแล้วเป็นมดไปแล้ว200ดอลลาร์นะ่ะไปกลับนะนะฉะนั้นผมก็หยุดไม่ไปนะก็เ,เลยมาทำคลิปเล่นๆอยู่ที่บ้านนะอา่าทไปเล่นๆดูดไปไม่ไปไปไม่ไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอา่า วันนี้บุญปีมายูรัตอุกลาโฮมาเนาะก็ไป,ปบป้านละล่ะเพราะวา่าก็ประมาณนี่ไปริมบุญปีใหม่นี่ก็มืดหลายข้าพเจ้าได้ว,ว่าไปหลายคลิปลหรเนาะ,นะเออก็บุญพีใหม่เมื่อกี้ก็ผ่านมาเมื่อกี้เป็นบุญพีใหมายูรัตลุซนาน,นี่ก็ว่าเป็นบุญพีใหม่ไงก็อันยอันเมืองสก,กินอ้อยยูรัตขับเจ้าเหรอจะเป็นบุญพีใหม่ที่ไงของประเทศลาวเนาะ,นะก็ประมาณนี้ ปิดไม่ของเราอยู่ประเทศเขาเนาะขอโทษอย่างเพราะว่าขับรถไปกับ,ะบระวังแดกกับว่าลงไปกย่าเชืออกแล้วน,นอกเชืออทางบ้านล่าพี่น้องเฮ้ยเชื่อทางบ้านก็ได้ออกเนาะเออ นี่ครับธรรมดาธรรมดนทั้งิ้นนี่เขาเจ้าให้ห้าสิบห้าสิบหาเปอร์เนาะเออกับประมาณเจ็ดแปดสิบนี่แหะเจ็ดแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนเนาะกว่าเ5ิกิโลเมตรนี่จะเป็นร้อย อ่าเจ็ดสิบห้าเม้าวนี่ซี่เป็นร้อยสากิโลเมตรเด้อกาเป็นคลิปสั้นกับบางไส่นี่ก็สิเข้าไปด้วยยนต์แต่ว่าอ่าสนามบินเนาะอ่าบาง้ายของข้าพเจ้านี่ตัวบ้านข้าพเจ้านี่บ้านข้าพเจ้าก็ไม่ได้อยู่งไกลเจาก สนามบินลายประได้ประมาณ10บนาทีก็หรือว่าห้านาทีเนาะกัก็หอดแล้วจากบ้านกับข้าระเจ้าไปหาเนาะไปหา,าเดินบินเนาะประมาณนี้ ทำเนาะดนตนๆก็ฟังจีนึงเพราะว่าเป็นซีดีที่ว่าข้าพเจ้ามักก็มีเพลงอา,อามิกัน์แดแล้มีเพลงลาวแดก็เป็นนักร้องของคนลาวเนาะข้าพเจ้าก็เก็บไว้ตลอดพอเสียงลาวก็ดีก็เป็นนักร้องลาวอยู่อเมริการ์ละแล้วก็เป็นกระแตงเพลงเองเนาะ ร้องนี่เป็นคนลาวครับผมผมชอบดิสซีดีนะเก็บไว้นานแล้วเพราะเขาสามารถร้องเพลงลาว <S <S เพลงไทยหรือเพลงอังกฤษได้นะผมก็เลยคิดไว้นะรักษาซีดีนี้ไว้ตลอด มาถึงบ้านครับขอขอบคุณที่มาเข้าชมนะกอย่าล mm hmm. ืมกดไลค์ hmm. ให้ความเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ mm hmm. no me cross c l i p thank you for watching don't forget to like comment and subscribe with bell please see you next clip ก็พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนดะ้อขอบใจที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์ให้ความเห็นและกดติดตามพี่น้องเนดะ้อบายบาย